Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปี โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ suzuki.co.th หรือโชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ อัปเดตใหม่ใช้ไลกว่าเดิม พร้อมนักเตะ 4 คลาสใหม่บัลลงดอร์ New Icon Best Legend และไทยเบส นักเตะไทยอัดแน่นถึง 5 คนครับ พร้อมอัปเดตการย้ายทีมล่าสุดในซีซั่นนี้ กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่ FC ออนไลน์เท่านั้น เล่นบนคอมมันกว่าแน่นอน คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่ง ใช้แล้วถูกใจไม่บาดไม่คันน้องชายสะอาด ขนไม่เป็นตอรู้สึกโล่งสบาย นวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัย ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายใบมีดเป็นพรีเมียมเซรามิก ไม่กินขนและไม่ขึ้นสนิมกันน้ำ 100%แถมหัวรองหวี 2 ขนาด รับประกัน 1 ปีเต็มครับ สั่งซื้อราคาพิเศษ กดลิงก์ที่ใต้วิดีโอได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ ในวิดีโอวันพุธที่ 27 พฤศจิกายนครับ ช่วงกลางสัปดาห์ยังมีบอลเตะอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะฟุตบอลยุโรป ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ยูโรปาลีกท่านไหนรอดูบอลดึกก็อย่าลืมพักผ่อนให้เต็มที่นะครับ แล้วก็เชียร์ทีมรักของพวกคุณการยูไนเต็ดจะมีเกมลงเตะ เจอกับโบโดกริมในช่วงวันพฤหัสบดีต่อศุกร์เวลาตี 3นะครับ วันนี้มีเรื่องราวภายในทีมมาฝากกันครับบทสัมภาษณ์ต่างๆ รวมถึงนักเตะที่น่าจะเป็นคีย์แมนหลักในเกมต่อไปดูจากนักข่าวรายงานออกมานะครับ อาจจะเป็นทีเด็ดในการเล่นของอโมริมหลังจากนี้ด้วย รวมถึงข่าวซื้อขายนักเตะที่นำมาฝากกัน 2 ดีลนะครับ น่าสนใจมากๆว่าจะมีการเสริมในช่วงมกราคมหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากที่ยูไนเต็ดเสมออิปสวิชไปเนี่ยดูอโมริมจะยังไม่ค่อยพอใจขุมกำลังที่มีอยู่เท่าไหร่ครับ โดยเฉพาะคุณภาพในการเล่นตามแท็กติกของเขานะครับ วันนี้ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบ ก็รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เรื่องแรกมาร่วมยินดีกับอังเดรโอนาน่ากันก่อนครับ คว้ารางวัล FIFPro Player Impact Award นะครับสำหรับนักเตะที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจนอกสนาม โอนาน่าเนี่ยได้ก่อตั้งมูลนิธิอังเดรโอนาน่าฟาวเดชั่นครับซึ่งเป็นมูลนิธิเกี่ยวกับการให้บริการตรวจสุขภาพฟรี และมอบการผ่าตัดคุณภาพสูงแก่ชุมชนที่ขาดแคลนในแคเมรูนนะครับและประเทศอื่นๆในทวีปแอฟริกาใต้ รวมถึงตอนใต้ของทะเลทรายซาฮาราด้วย ในแต่ละปีเนี่ยมูลนิธินี้ได้ทำการผ่าตัดรักษาชีวิตให้กับผู้คนหลายร้อยคน โดยเฉพาะเด็กๆนะครับ ซึ่งโอนาน่ากล่าวผ่านเว็บไซต์ fifpro.org ว่าในช่วงชีวิตของผมผมได้อยู่ที่บาร์เซโลนา อัมสเตอร์ดัม มิลานจนมาถึงแมนเชสเตอร์ มีคนคอยช่วยเหลือผมเสมอครับ เมื่อผมตกต่ำพวกเขาจะคอยยื่นมือเข้ามา และสนับสนุนผมให้ผมลุกขึ้นได้ ผมไม่เคยลืมความช่วยเหลือจากที่ได้รับจากใครๆ ผมมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะผู้คนที่ในอดีตเนี่ยคอยสนับสนุนผม ผมจึงต้องมีความรับผิดชอบ และมอบความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นเช่นกัน พอเริ่มต้นมูลนิธิอังเดรโอนาน่าฟาวเดชั่นแนวคิดก็คือการช่วยเหลือเด็กตาบอดในแคเมรูน เราได้รับการสนับสนุนมากมาย และก็มีมูลนิธิที่ได้เติบโตขึ้นเป็นองค์กรเอกชนครับ ให้บริการดูแลสุขภาพฟรี และมอบการผ่าตัดแก่เด็กๆ และผู้ใหญ่ในชุมชนที่ยากจน เรานำแพทย์รวมถึงศัลยแพทย์ครับมาจากสเปนเพื่อทำการผ่าตัดในแอฟริกา ในเดือนกรกฎาคมปีนี้ เราได้จัดแคมเปญผ่าตัดใหญ่ถึง 4 ครั้ง รวมถึงศัลยแพทย์รุ่นใหม่ๆ และก็พยาบาลได้ช่วยเหลือผู้คนกว่า 350 คนที่เมืองยาวันเดครับเมืองหลวงของแคเมรูน ตอนนี้นอกจากว่าโอนาน่าจะฟอร์มในสนามดีขึ้นแล้ว เขายังได้รับรางวัลเป็นกำลังใจในการพัฒนาตัวเองต่อไปด้วยนะครับ ถือเป็นเรื่องดีๆ ที่นำมาฝากกันในช่วง 4-5 ปีหลัง ไม่ใช่แค่โอนาน่าที่เป็นนักเตะยูไนเต็ดที่เคยได้รางวัลนี้ครับ ยังมีมาคัส แรชฟอร์ดเคยเป็นผู้ชนะรางวัลนี้ด้วยในปี 2020 ตอนนั้นเนี่ยแรชฟอร์ดช่วยเหลือเด็กๆด้อยโอกาสในสหราชอาณาจักรครับ ให้มีอาหารกลางวันไว้รับประทานฟรีในช่วงปิดเทอม มาดูหนึ่งเรื่องราวภายในสโมสรครับยูไนเต็ดเผยผลประกอบการล่าสุดออกมานะครับ มีรายได้จากการค้าในเชิงพาณิชย์เนี่ย 85.3 ล้านปอนด์ ลดลงจากช่วงทัวร์ซัมเมอร์ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็รายได้จากการถ่ายทอดสดในไตรมาสนี้เนี่ยอยู่ที่ 31.3 ล้านปอนด์ ขณะที่รายได้จากการแข่งขัน หรือว่าขายตั๋วเข้าชมในสนามเนี่ยอยู่ที่ 26.5 ล้านปอนด์ ยูไนเต็ดยืนยันว่ารายได้รวมของสโมสรจะอยู่ที่ราว 650 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 670 ล้านปอนด์ไม่เกินนี้ครับ อยู่ในช่วงช่องว่าง 650-670 กำไรหลังหักภาษีและค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณ 145 ล้านปอนด์ถึง 160 ล้านปอนด์นะครับ โอมาเบราก็บอกว่าทีมของเราเนี่ยกำลังพัฒนาต่อไปทั้งทีมชายและทีมหญิงครับให้แข็งแกร่งที่สุด เรามีความยินดีที่จะแต่งตั้งรูเบน อโมริมมาเป็นเฮดโค้ชทีมชายใหม่ และยังคงมุ่งมั่นพายูไนเต็ดกลับไปอยู่ในจุดสูงสุดของฟุตบอลในอังกฤษและก็ระดับยุโรปให้ได้ ส่วนการลดค่าใช้จ่ายและการลดจำนวนพนักงานเนี่ยเรายังคงทำอยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีความยินดีที่จะประกาศเรื่องเชิงพาณิชย์เพิ่มขึ้นให้แก่สโมสรครับ เราได้มี partner ใหม่บริษัทเครื่องดื่มชื่อดังมีฟองนะครับ ทุกคนน่าจะคุ้นกันดี ซึ่งผมจะไม่สามารถเอารูปผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นได้นะครับ เนื่องด้วยของกฎ ของแอปฟ้าและแอปแดง มีการปรับปรุงเกี่ยวกับแคริงตันและกำลังก้าวหน้าไป และยังคงรวมถึงการพัฒนาสนามแข่งขันโอลด์ทราฟอร์ดหรือยังมีแนวโน้มที่จะต้องตัดสินใจในช่วงปลายปีว่าจะเลือกสร้างสนามใหม่หรือเปล่านะครับ ยังคงต้องรอบทสรุปในช่วงต้นปีหน้าตามความตั้งใจของเซอร์จิมอยากจะมีเวมบลีย์ of the North ครับในช่วง เหนือของอังกฤษก็รอดูเรื่องของแผนงานการปรับปรุงทีมหลังจากนี้ครับคงจะใช้เวลาอีกหลายปีเลย มาดูเรื่องราวภายในทีมกันต่อครับรูเบน อโมริมพูดถึงแฟนๆของทีมนะครับ เขาก็บอกว่าผมรู้ว่าผลการแข่งขันมันน่าผิดหวังสำหรับแฟนๆแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยเรากำลังเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ในช่วงโปรแกรมที่อัดแน่นต่อเนื่องครับพูดง่ายๆก็คือเล่นทุกๆ3วันจนถึงปีใหม่เลยนะครับเราจะต้องเจอกับความยากลำบากอีกสักพักหนึ่ง ซึ่งเราจะพยายามชนะในเกมแข่งขันให้ได้ซึ่งนี่ต้องใช้เวลานักเตะเราเนี่ยมีเวลาฝึกซ้อมแค่ 2-3 วันตอน1เกมครับก็เห็นใจรูเบน อโมริมพอสมควรสำหรับหลังจากนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าเขาน่าจะย่นระยะเวลาด้วยการเลือกผู้เล่นที่เล่นตามวิธีการเขาได้จากสนามฝึกซ้อมลงมาในสนามนะครับแล้วก็คงจะได้เห็นบางคนถูก drop ไป และได้เห็นบางคนกลับมาเฉิดฉายบ้างหรือว่าได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีขุมกำลังแบบ 100% ที่จะใช้งานได้ครบถ้วนนะครับยังมีบางคนเจ็บอยู่หรือยังไม่ฟิตเต็มที่มาดูบทสัมภาษณ์ของอังเดรโอนาน่ากันบ้างครับที่กล่าวชื่นชมโค้ชใหม่พี่เจ๋งรูเบน อโมริมนะครับโอนาบอกว่าพวกเราทุกคนตื่นเต้น และได้ความมั่นใจมากขึ้นในซีซั่นนี้พวกเราทุกคนมีความสุขที่ได้รูเบน อโมริมมาเป็นโค้ชครับเขาเป็นโค้ชที่เต็มไปด้วยพลังงานในแง่บวก เขาเป็นนักเตะมาก่อนดังนั้นเขารู้ดีว่าจะต้องจัดการห้องแต่งตัวอย่างไรแล้วทุกคนเลยมีความสุขและเต็มไปด้วยพลังงานในแง่บวกตอนนี้ อีกหนึ่งเรื่องเซอร์ไพรส์เล็กๆครับมีรายงานจากยูเตสแตนเนี่ยบอกว่า อโมริมดันนักเตะเยาวชนคนหนึ่งครับชื่อแจ็คคิงดอนนะครับมาติดทีมชุดใหญ่ด้วยไปลุยศึกยูโรปาลีกเจอกับโบโดกริมในวันพฤหัสบดีนี้นะครับเดี๋ยวรอดูว่าแจ็คคิงดอนจะได้มีชื่อสำรองหรือเปล่าแจ็คคิงดอนเนี่ยเป็นเซนเตอร์นะครับแล้วก็เล่นแบ็คขวาได้ด้วยอายุ 19 ปีมาจากทีมเยาวชนของยูไนเต็ดปีแสดงเนี่ยไปดึงมาจากมอแคมป์ U18 ในปี 2020 นะครับปัจจุบันเขาก็ไต่เต้าขึ้นมาจนถึงชุด U21 ของทีมแล้วนะครับด้านนุซามัสรุยก็ชื่นชมโอมาริมเช่นเดียวกันครับเขาบอกว่า ประทับใจรูเบนนะทักษะการพูดคุยและสื่อสารเขาดีมากๆครับเขาพูดตรงประเด็นทุกคนเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดได้ทันทีไม่ว่าโค้ชจะให้ผมเล่นตรงไหนผมก็พร้อมเล่นใน3เดือนที่ผมอยู่ที่นี่ผมเล่นไปแล้ว4ตำแหน่งนะชัดเจนแล้วว่าผมเล่นหลากหลายตำแหน่งในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สำหรับนูแซนเล่นแบ็คขวาแบ็คซ้ายไปแล้วนะครับแล้วก็เซนเตอร์ด้วยรวมถึงเกมหนึ่งที่ทุกคนจำกันได้ครับในเกมยูโรปาลีกเจอกับเฟเนร์บาเช่ครับเอริกเทนฮากเคยจับเขาไปเล่น number 10 มาแล้ว1เกม มาดูความมุ่งมั่นตั้งใจของแฮร์รี่แม็กควายกันบ้างครับที่หลายคนยังรอให้กำลังใจเขาอยู่ตอนนี้ยังไม่ฟิตสมบูรณ์และยังมีอาการบาดเจ็บนะครับแม็กควายก็พูดถึงสัญญาปีสุดท้ายของเขาว่าตัวเองนี่ยังเหมาะสมที่ได้อยู่ในโอลด์ทราฟฟอร์ดต่อไปครับ ผมเชื่อมั่นว่าผมสมควรได้อยู่สโมสรแห่งนี้และสามารถเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ได้ผมเริ่มกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งเมื่อซีซั่นก่อน ผมได้รับบาดเจ็บบ่อยครั้ง และมันทำให้การลงเล่นของผมในฤดูกาลนี้ลดลงครับ แต่ตอนนี้ผมกลับมาแล้ว พร้อมที่จะช่วยทีมอีกครั้ง ตั้งตารอที่จะดูสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในซีซั่น ส่วนเรื่องการทำงานกับโอโมริมแม็กไกวร์ก็บอกว่าเขามีพลังงานที่ยอดเยี่ยม เกมแรกมันยากเพราะเราต้องการชนะ แต่ผมก็มั่นใจว่าจะเห็นทีมพัฒนาขึ้นนับตั้งแต่ตอนนี้จนถึงปลายฤดูกาล ในห้องแต่งตัวเนี่ยผมประทับใจวิธีการพูดของเขา แนวคิดในการพัฒนาทีมรวมถึงความมุ่งมั่นตั้งใจมันคือสิ่งที่ทีมต้องการ เราอาจจะคิดมากเกินไปในเกมกับอิปสวิชแต่นั่นเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะว่าทีมต้องการเล่นในแบบที่โค้ชคนใหม่ต้องการให้ได้ เราต้องปรับตัวให้มันเป็นธรรมชาติมากขึ้น แทนที่เราจะไปบังคับมันหรือว่าฝืนตัวเอง มาดูข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างครับ มาจากนักข่าวที่ช่วงนี้ออกมาถี่เหลือเกินครับ เป็นนักข่าวที่ขยันรายงานสุดๆ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวช่วงมกราคมหรือว่าช่วงซัมเมอร์เนี่ย ความแม่นยำของเขาจะเป็นยังไงในการรายงานข่าวนะครับฟอร์เรเปเทนเบิร์กบอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยสนใจในตัววิกเตอร์โบนิเฟสครับกองหน้าของเลเวอร์คูเซนอยู่ในลิสต์รายชื่อที่ยูไนเต็ดต้องการดึงมาร่วมทีมโบนิเฟสได้มีสัญญากับเลเวอร์คูเซนถึงปี 2028 ครับ แล้วก็ยูไนเต็ดดูจะจริงจังในดีลนี้เหมือนกันกองหน้าไนจีเรียเนี่ยทำไปแล้ว 29 ประตูกับ 11 แอสซิสต์ใน 49 เกมที่เล่นให้กับเลเวอร์ตั้งแต่ปี 2023 ครับ แล้วก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เลเวอร์คูเซนไม่แพ้ทีมใดในบุนเดสลีกาเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับ ก็ถือเป็นตัวหลักคีย์แมนของชาเบียลองโซครับ แต่สัญญายังมีค่อนข้างยาว ก็ต้องรอดูว่าบอร์ดยูไนเต็ดจะตัดสินใจอย่างไรครับ และจะมีการปล่อยนักเตะคนไหนออกไปบ้าง เพื่อเติมงบประมาณเข้ามาดึงผู้เล่นใหม่สู่ทีม อีกหนึ่งชื่อกองหน้าที่เชื่อมโยงอยู่ล่าสุดเมื่อคืนในช่วงดึกนะครับ ก็คืออีวานเฟอร์กูสันครับกองหน้าจากไบรตันเพราะว่ามีแนวโน้มที่ทีมนกนวลเนี่ยจะปล่อยยืมในช่วงมกราคมนี้ ตอนนี้ยูไนเต็ดอาจจะหาทางผ่องถ่าย ปล่อยโจชัวเซิร์กซีออกจากทีมไปเล่นแบบยืมตัวที่ยูเวนตุสก็ได้นะครับ เพราะว่าคอเรียเล่เดโลสปอร์ตเนี่ยบอกว่ายูเวนตุสสนใจในตัวโจชัวเซิร์กซีและเหมาะกับแผนงานของเตียโกมอตตาที่จะออกแบบแนวรุก เพื่อให้เหมาะสมกับการมีเซิร์กซีอยู่ในทีมนะครับ ซึ่งเขาเต็มใจที่จะดึงศิษย์รักคนนี้ไปร่วมงานครับ เพราะว่ามอตต้าเนี่ยเคยคุมโบโลญญาก่อนที่จะไปคุมยูเว่และก็รู้วิธีการใช้เซิร์กซีเป็นอย่างดีครับ ซึ่งชื่อที่ผุดออกมาเชื่อมโยงต่อเนื่องกันก็คืออีวานเฟอร์กูสันกองหน้าร่างยักษ์ที่เป็นตัวอนาคตไกลของไบรตันและยูไนเต็ดเคยมีข่าวมาช่วงก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับ ตอนนี้เนี่ยไบรตันจะใช้แดนนี่เวลเบกเป็นกองหน้าตัวหลักเลยครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าดีลนี้จะสืบเนื่องกันแค่ไหน และจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่าในช่วงมกราคมนะครับ อีกหนึ่งตำแหน่งที่น่าสนใจก็มาจากนักข่าวระดับสูงอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนเองครับ หลังเกมอิปสวิชทาวน์ที่แต่เสมอไป 1-1 เนี่ยรูเบน อโมริมก็ บอกกับผู้บริหารของยูไนเต็ดว่าทีมต้องการแบ็กซ้ายในปี 2025 ครับก็คือจับตาดูไปที่อัลฟองโซ เดวิสครับ ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดอยู่ด้วยรวมถึงเตโอ เอร์นันเดสครับแบ็กซ้ายของเอซีมิลานซึ่งมีสัญญากับมิลานอยู่ถึงปี 2026 เป็น2 list รายชื่อที่ออกมาล่าสุดว่าอยากจะเติมแกร่งเข้ามาสู่ทีมนะครับอัลฟองโซ เดวิสสัญญากำลังจะหมดลงในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนะครับดูมีความเป็นไปได้เหมือนกันถ้าไม่ได้ไปมาดริดยูไนเต็ดอาจจะเข้าไปร่วมวงล่าครับทุกท่านชอบคนไหนมากกว่ากันระหว่างอัลฟองโซ เดวิสหรือว่าเตโอ แอนเดสก็ลองพิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้ในตำแหน่งของแบ็กซ้าย มาดูแท็กติกที่เปลี่ยนไปจากรายงานของเทเลกราฟนะครับบอกว่ามีนักเตะคนหนึ่งที่อโมริมเล็งจะใช้แน่ๆถ้าร่างกายเขาฟิตสมบูรณ์ดีแล้วตอนนี้ได้กลับมาสู่ทีมแล้วนะครับในการฝึกซ้อมของอโมริม มีการสลับตำแหน่งของกองกลาง นะครับแล้วก็ วิงแบ็คครับโดยที่นักเตะตัวปั้นเกมหมายเลข10เดี๋ยวจะจ่ายบอลออกไป ที่ริมเส้นหรือว่าตัดลายในนะครับโดยผู้เล่นหมายเลข10จะอยู่ด้านหลังตัวโจมตีก็คือวิงแบ็คที่สลับตำแหน่งกับกองกลางตัวรุกครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อโมริมจะใช้โจมตีในการเข้าทำนะครับเทเลกราฟเนี่ยบอกว่าอโมริมตั้งใจจะใช้เมสันเมาส์ ในพื้นที่ตรงนี้แน่นอนเมื่อเขาฟิตสมบูรณ์ดีนะครับแล้วก็เมาส์เคยทำได้ดีมากๆในตำแหน่งนี้ตอนที่เล่นกับโทมัสทูเคิลในปีที่เชลซีใช้ระบบ 3-4-2-1 และคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปครองครับน่าสนใจมากๆว่าอโมริมจะยกระดับทีมได้ดีแค่ไหน และก็นักเตะจะเข้าใจวิธีการที่เขาสอนไปหรือเปล่านะครับรอติดตามกันในช่วง 2 เกมต่อจากนี้ครับคืนพฤหัสต่อศุกร์ในยูโรปาลีกเจอโบโดกริม และก็วันอาทิตย์เจอกับเอเวอร์ตัน หวังว่าชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกันครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเราพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจครับเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ